ตอนนี้เนื้อเพลงมันก็ถ้าแบบเรามาสรุปว่าตอนนี้เอาจริงๆเลยลึกๆแล้วอะเราอยากเขียนเพลงนี้ให้กับใครกันแน่จะได้เป็นเพลงเดียวกัน
คือ
เพราะมันเป็นค่าย
แฟนคลับไหมเพราะว่าสำหรับหนูแบบพ่อแม่เรายังแบบไลน์หาได้หรืออะไรก็ตามแต่ว่าพอเราพูดถึงแฟนคลับมันก็มีแค่เราอัพ IG อะไรเงี้ยแล้วเขาแบบไม่ได้รับ message เราจริงๆอะ
ได้แค่แบบ
แล้ว
ถ่ายหน้าเราลง story อะไรเงี้ยได้แค่นั้น
แต่เราเห็นของแฟนคลับเราเพราะว่าเขาช่วงนี้แฮชแท็กเข้าแฮชแท็กมันเย็นๆคิดถึงคิดถึงซ้อมหนักใช่ไหมเหมือนรู้ว่าอยู่นี่แต่ว่าไม่รู้
บอกว่ากว่าจะผ่านอะไรมาจนถึงตอนนี้มันมีเขาอยู่ด้วยในทุกแบบช่วงเวลามาตลอดอะไรเงี้ยเราไม่ได้บอกนะว่าเราซ้อมอันนี้อยู่แต่ว่าเขาก็สังเกตเราอะเหมือนเขาก็จับแล้วอะ
หายไปอะตอบมาเลย
แบบว่าหายไปแล้วเขาให้กำลังใจว่าซ้อมหนักใช่ไหมเป็นกำลังใจให้นะคือแค่คำแค่เนี้ยก็รู้สึกว่าอยากสู้อยากแบบมีผลงานดีๆออกมาอะไรเงี้ย
อยากจะบอกเขาว่าเราก็คิดถึงเหมือนกันนะถึงแม้ว่า เราจะไม่ค่อยได้พูดคิดว่าแบบแต่งเนื้อเพลงออกมามันน่าจะแทนคำพูดเราได้ดีกว่าพูด
เพราะว่าเราแค่รับรู้ฝ่ายเดียวว่าเขาคิดถึงเราแต่เขาไม่รู้ว่าเราก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็เลยคิดว่าเพลงนี้น่าจะ แทนใจพวกเราได้กันหมด
ฉันรู้ว่าเราต้องห่างกัน ไม่ได้พูดไม่เจอไม่ได้สบตา ภายในใจอยากจะร้องดังๆเป็นเพลงนี้แทนความรู้สึก มีความสุขที่ได้คิดถึงดูรูปเก่าของเราซ้ำๆเมโลดี้ที่ฟังประจำแต่งเป็นทำนอง คิดถึงนะคิดถึงนะอย่าห่วงเลยเพราะเรายังรักกัน ตัวเธอเองก็รู้ดี ถึงไม่เจอเธอยังอยู่ในใจแอบคิดถึงเธอขึ้นมาที่ไรยังเพลอยิ้มออกมาทุกที ทุกๆครั้งที่เราคุยกันอยากให้เธอได้รู้ว่าในหัวใจ ฉันคิดถึง เธอ ว่าฉันคิดถึง เธอ